สบายดี สบายดียามแลงๆ พี่น้อง อันนี้ไข่ตั๊กแตนบ่แม่ ไข่ตั๊กแตนพี่น้อง เอาไข่ตั๊กแตนมาเพาะแล้ว จักหน่อยก็เกิดแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฟักไข่ตั๊กแตน ลุงบ่าวแพงเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง ฟักไข่ตั๊กแตน สบายดียามแลงๆ บ่าวแพงก็หากะเฮ็ด ออกมาแต่เฮ็ดวัด เฮ็ดหยังลุง โอ้โธ่ เอี่ยน โอ้ย
ถ่ายคลิปเลย เนี่ยลงนี่แหละ ลงวันเดียว
มื้อเดียวบ่อันนี้
มื้อเดียว
ใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดนี่นะ
ในหนองบ่าวแพงอะนะ ป๊าดโธ่
เนี่ย
โพดโพว่าปลาไหลพี่น้อง
<laughs>
อุ้ย ตัวใหญ่แท้อันนี้
ใหญ่ เอาสามตัวนะใหญ่ เอา ใส่เลย นี่แหละ การใส่ปลาไหลน่ะ
นี่นะ ไปใส่ในใดพี่น้อง มื้อเดียวพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ อ๋อ โต
เบ็ดจน
เดี๋ยวนี้เบ็ดละเบิดนี่ มันมาถืกเอี่ยนเบิดนี่ ยังบ่ได้เอาไปใส่ใหม่ คู่ลังละใส่
โอ้ย กะโพด
เขียดเด้
โพดโพว่าเอี่ยนในหนองพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีอันนี้นะ
เอาขึ้นมากินมื้อก่อนก็จนได้เฮ็ดหลอด
หลอดปลาไหลนะ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่กินก็
คนหลายๆ
ปุ้ย เนี่ยพี่น้อง
เนี่ย
ตัวใหญ่แฮง เบิ่งหัวเอี่ยน
เบ็ดละเบิด เราบ่มีเบ็ดนะ
ปง
โต เอาใส่เบิ่ง ให้เขาไปดูไปชม ว่าใส่เบ็ด
ไปใส่เนี่ยแหละ <laughs> ไปใส่เนี่ยได้พิลึกแท้พี่น้อง ใส่มื้อเดียว ปลาไหลมันหลายเนาะ
ใส่มื้อเดียวนะ
จนสิส่ำแขนบ่าวแพงพี่น้องตัวนี้
สามโตหันได้โลนะ
สามโตโล
สองโตก็โลแล้ว อันนี้สามโตมันโลกว่าแล้ว เกือบ 2 โลแล้ว
โลกว่าแล้ว ปุ้ย หลายอีหลี
เดี๋ยวก็สิเอาตัวใหญ่ไปอ่อม แล้วก็สิเอาเบ็ดออก
ผัดเผ็ดพี่น้อง
อีกของแพงมัน
ผัดเผ็ด
อ่อมเอี่ยนก่อนจังเมือ
ปลาไหล
โอ้ กัดเรา เราฮ้องโกโก้
โพดโพพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ อ๋อ โธ่ ถ้าทางฝั่งผู้ราคาคือสิแพงเนาะพี่น้องเนาะ
มันเอาไปขาย
โตส่ำนี้
200 300 นะ
ทางพุ้นนะ บ่ลุง
แล้วนี่เอาไปขาย
ธรรมชาติเลยพี่น้อง
ธรรมชาติ
เอี่ยน
ตัวนี้มันบ่แม่นว่าเอี่ยนเขาไปเลี้ยงแล้วเอามาขาย
โพดโพ ใส่มื้อเดียวพี่น้อง ยายอ้วนเฮ็ดหยังอะนะ
ยายอ้วนก็สิเตรียมเฮ็ดกินพี่น้อง
ยายอ้วน
เฮ็ดปลาไหลไฟฟ้า
สิอ่อมบ่แม่
เออ เก็บผักก่อนพี่น้อง
อ่อมเอี่ยน อ่อมเอี่ยนให้สิ ยายอ้วนสิอ่อมเอี่ยน
อ่อมเอี่ยนแล้วลุงบ่าวแพงหากินเก่งขนาด บ่ได้หิวได้กิน จะหน่อยก็ปลา จะหน่อยก็เอี่ยนหนองเจ้าของแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็จนบ่มีเบ็ดใส่ เบ็ดแปดลังก็ถืกจนเบิดแปดลังค่ะ บาดนี้เบ็ดก็ยังคาปลาไหลอยู่
เบ็ดดีดบ่ เบ็ดแนวใดเบ็ดดีด
อันที่เขาเอามาจากกรุงเทพฯ มาแล้ว แม่เขาเอามาให้ กูก็เลยเอา
เบ็ด สายดีด เบ็ดแกงของไอ้อีแตงเอามาเด้ เบ็ดน้อยใส่บ่ได้ หักเบิด
ได้ คันเบ็ดอันที่งอๆ นั่นได้อยู่ ตัวดำ ตัวดำได้อยู่
ขุดเบ็ดพี่น้อง แปดหลังก็แปดโต หลังละโต
ได้สามตัวใหญ่นี่ก็ว่ากุ้มเลย ตัวน้อยน่ะมัน
เพราะว่าบ่าวแพงอยู่ บ่าวแพงก็บ่ได้ใส่เบ็ดเอาในนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ขุดเอาได้โตน้อย
ลาวไปป้อนเบ็ดลงฮู ลงฮู
บ่าวแพงอยู่ บ่าวแพงก็บ่ได้ค่อยได้ใส่ ลุงเพิ่นมาเพิ่นใส่เป็นพี่น้อง อุ้ย จนสิส่ำแขนตัวนี้นะ โพดโพว่าเอียนพี่น้อง หลายโพด
ไม่ได้เบ็ดนะ บ่หาแต่ขุดแล้ว เดี๋ยวไปจอบมาเลยแล้ว
โพดโพว่าเอียนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ยายอ้วนกับพ่อบ่าวแพง ฟักไข่ตั๊กแตนพี่น้อง พ่อ เบิ่งตั๊กแตนบ่าวแพงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ โพดโพ บ่าวแพงก็บ่เคยเห็นพี่น้อง เพราะแต่อยู่มา อยู่กับบ่าวแสงกับน้องแตง กับพ่อกับแม่ก็บ่เคยใส่เอาจักเทื่อพี่น้อง ลุงเพิ่นมา เพิ่นมาใส่เอา โพดโพ นี่ช่างผัดคือหลายแท้พี่น้อง ในหนอง บ่จักเอียน บ่จักปลา ทางฝั่งไทยคือสิเป็นราคานะพี่น้อง เอียน ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง บางคนก็มักกินอ่อมเอียน ผัดเผ็ด ลุงเพิ่นมาใส่ตามนี่แหละพี่น้อง นี่ โอ้ นี่พี่น้อง ฮู้แล้วนี่ เพิ่นใส่แนวใด เพิ่นเห็นฮูแล้วเพิ่นก็ป้อนเข้า นี่ ป้อนเข้าฮูมัน ป้อนเข้าฮูเอียน เดี๋ยวเพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นสิใส่ให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวแพงก็บ่เคยใส่เบ็ดเอียนจักเทื่อเนาะ มีแต่ลุงเพิ่นอยู่ไทย ไปทำงานอยู่พุ้น เพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นเคยใส่ ยายอ้วนกำลังอ่อมเอียนพี่น้อง บ่าวแพงสิเข้ามาเบิ่งผัก โอ้ย ว่าสิชวนป้าเมาออกมาเก็บ ยังบ่ได้มาจักเทื่อพี่น้อง มันหลายโพดเลย ใบมันหลายมันก็อันนั้นเปื่อยพี่น้อง เป็นผักบ่แข็งแรงเนาะ ใบมันงามโพด เว้าง่ายๆ มันเปื่อย เป็นผักบ่แข็งแรง หมากพริก โอ้ เปื่อยลงเบิดแล้วพี่น้อง งามเกิน งามเกินจนเปื่อยเบิด ล้มเบิดพี่น้องเอ้ย ปลูกทุกอย่างพี่น้อง งามอีหลี ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง ยายอ้วนกำลังสิอ่อมพี่น้อง อ่อมใส่ผัก ใส่ข้าวคั่ว อ่อมเอี่ยน ข้าวคั่วเพิ่นก็ตำแล้วล่ะ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดกินก็มากินนำกันเด้อ อ่อมเอี่ยน โอ้ ผักเพิ่นก็มีครบพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักอิหยังแม่ ผักดังขม
ผักดังขม
ผักดังขม ผักชีลาว ผักหอมบั่ว ครบชุดเลยผัก
ผักนางเลิศ
ผักนางเลิศ อ่อมอยู่เถียงนาน้อยคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยายอ้วนกำลังเฮ็ดกินช่วงแลงๆ เนาะ
อ่อมเอี่ยน
เอี่ยน
บ่าวแพงก็ออกมากินข้าวอยู่นาพี่น้องมื้อนี้ ข้าวคั่วลงพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้ว ว่าสิได้กินบ่ ใส่ผักลงเต็มหม้อ
เต็มหม้อพี่น้อง
มาพี่น้อง
มีแต่ผัก ยายอ้วนมักกินผัก
อ่อมเอี่ยน ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย หอมห่อยๆ เลย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อเลย
เทิงผักเทิงเอี่ยน ปลาไหลสี่โต
สี่โตพี่น้อง
ผักกะละมังน้อยหนึ่งเต็ม <laughs> ใส่เบิด
โอ้ ลุงบ่าวแพงกับผิงไฟครับ ใส่มันขนาดพี่น้อง
หากินบ่ได้อยู่ได้เซา
บ่อึดของกินพี่น้อง ลุงมาอยู่ หาอยู่หากิน
อยากได้รถลงคลองอยู่ เพิ่นได้รถ มีรถขี่ลงคลอง สิไปใส่เบ็ดตลาด มาหากิน เตะใส่เบ็ด
ปรุง ปรุงพี่น้อง มืดแล้ว แกงแต่เว็นจนมืด
ง่าย เผื่อมันเปื่อย
เผื่อสิเปื่อยพี่น้อง มาเบิ่งมันสิเป็นตาแซ่บส่ำใด โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เต็มหม้อ มาเด้อ มากินนำกัน เบิดสู่คู่สู่คน อ่อมเอี่ยน ใส่ผัก ตาแซ่บพี่น้อง ยายอ้วนเพิ่นสิตักใส่ถ้วยแล้ว เถียงนากะแคบพี่น้อง
โอ้ย เถียงนาน้อย
เถียงนากะแคบ โอ้
บ่มีฮอดอัน
โอ้ พี่น้อง เป็นตากิน อ่อมเอี่ยนใส่ผัก กินข้าวยามแลงนำกันพี่น้อง โอ้ โอ้โธ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลี เสียงไก่กะสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าว เต็มพี่น้อง เต็มถ้วย พี่น้องมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาดมาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง กินอ่อมเอี่ยน โอ้